สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับโอ้อาจารย์แหลมโค้ชแหลมพันโทสุภาพบุญรอดนะครับท่านเป็นโค้ชยอดเยี่ยมของ WBC ด้วยนะครับวันนี้มาคุมเจ้าน้อยวันเฮงนะครับซึ่งมา face to face มาประกาศว่าไฟต์ต่อไปจะต้องขึ้นชิงแชมป์แล้วแต่เป็นคนละสถาบันด้วยนะครับอาจจะดูน้อยก่อนครับผมโอเคโค้ชแหลมครับไฟต์ต่อไปเจอกับน็อกเอาท์ CPF ชิงแชมป์สมาคมมวยโลก
ครับ
WBA
ครับ
นะครับอ่ะพูดถึงไฟต์นี้หน่อยครับเตรียมตัวน้อยเขายังไงบ้าง
ไฟที่จะต่อยกับน็อกเอาท์อ่ะ
ครับกับน็อกเอาท์ครับขอโทษครับ
ก็ ตอนนี้ก็เราได้กลับมาหายใจได้ต่อย 12 ยกนะครับ ก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันก็อาจจะหนุ่มเป็นอายุก็ใกล้เคียงกันไม่ห่างกันมากนะครับ
ครับ
ก็ต่อยสนุกอะครับ คิดว่าสนุก
ครับ ครับ
ครับ
ปัจจุบันน้อยอายุ37
ครับ
นะครับส่วนน็อกเอาท์น่าจะอ่อนกว่าปี2ปี
ครับก็ราวๆนั้น
อายุรุ่นนี้กำลังกายกำลังใจไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ประสบการณ์แต่น้อยต้องมากกว่าแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าถือเป็นอดีตแชมป์ที่เคยรักษาสถิติการชกชนะอย่างต่อเนื่องมามากที่สุดในโลก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่าน็อกเอาท์กับคู่ชกเก่าๆนะครับมีความแตกต่างกันไหม
ก็
อ่านเกมว่ายังไงฮะน็อกเอาท์เขาจะมาเกมไหน
เขาก็ต้องคงต่อยเหมือนปัญญาแหละคงลุยต่อยก็ต้องอ่านให้เราทำให้เราหมดแรงปลายๆเราจะแผ่วอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อเพราะเขาก็อ่านเกมว่า
ปลายๆเราแผ่ว
แผ่วๆแล้วเราเตรียมยังไงครับโค้ชแหลม
ครับ ก็ต้องซ้อมให้หนักกว่าเก่าขึ้นนะครับ
ครับ
ซ้อมให้หนักกว่าเก่าขึ้น แล้วก็การคุมน้ำหนักก็ทำให้เนิ่นๆ มันจะได้มีแรงอยู่ตัวนะครับ
ครับ ครับใช่แต่ก่อนที่ไฟต์ล่าสุดน้อยเขาจะต่อยกับเพชรมณีนั่นตามกระแสข่าวนะที่ผมเกาะติดนะก็อ้วนหน่อยแต่พอมาถึงวันจริงทุกคนตกตะลึงหมดเลยนะ
ครับ ครับ
แต่ณวันนี้ไม่ใช่เหมือนวันนั้นแล้ว
ครับ
สภาพร่างกายเขาดูสมบูรณ์และดู firm
มัน ครับ ครับ
ดูกลับมาหนุ่มด้วยซ้ำไปถ้าไม่บอกว่าเขาอายุ37นะ
ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีใครเชื่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปที่น้อยก่อนอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเลยนะครับเคยได้รับการกล่าวขานครับว่าเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดในรุ่น105 ปอนด์ดูแล้วกันฮะว่าผมพูดโม้ไม่โม้ดูหน้าตาดูหุ่นนะครับณวันนี้นะครับวันนี้จะทำการต่อย107 ปอนด์
ครับ
เป็นการชกอุ่นเครื่อง
ครับ
กับนักมวยรุ่นน้อง
ครับ
หลังจากชกไฟต์นี้เสร็จไฟต์ต่อไปเจอกันแน่น็อกเอาท์เพราะวันนี้มา face to face แล้ว
ครับ ครับ
อ่ะพูดถึงวันนี้หน่อยพอเจอหน้ากันเห็นหน้ากันหายใจรดต้นคอกันแล้วเนี่ยสัมผัสกันแล้วอ่านเกมว่ายังไงมองน็อกเอาท์ว่ายังไงบ้าง
ก็มองยังไงอะ ผมก็ชกตามเกมบนเวทีครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็พอมา ยืนประกบคู่กันแล้วดูส่วนสูงดูรูปร่างเนื้อตัวเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ <laughs>
ก็ดีนะ เหมือนกับที่เราเคยคิดไว้ก่อนไหม หรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงพอมาเจอกันใกล้ๆ
ก็ เราก็เคยลงนวมกันมาครั้งหนึ่งครับ
ครับใช่
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นการพบเจอกันก็ไม่แตกต่างแล้ว
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเป็นการชกจริง
ใช่ครับ
ไม่ชกโชว์แล้ว
ครับ
นะครับอ่ะฝากอะไรถึงน้อยหน่อยเอ้ยฝากอะไรถึงน็อกเอาท์หน่อยครับ
ก็ไม่มีอะไรฝากครับ ชกเต็มที่ครับ
พี่น้องกันก็ต้องแต่บนเวทีทำเต็มที่นะ
ครับ ครับ
ขอกำลังใจแฟนๆนิดนึงครับ
ก็ ขอกำลังใจจากแฟนมวยครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ถ้าทำสำเร็จเราจะเป็นแชมป์โลก2เส้น ทั้ง WBC WBA ในรุ่นเดียวกัน
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าคนละเวลาเท่านั้น ถูกต้องไหม
ครับ
นะครับโอเคขอให้มีความโชคดีนะครับ
ครับ ครับ